ในการสเก็ตภาพและกระหม่อมฉันน่ะจะได้ใช้เวลาให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และขอไข่ลูกสัก2 ใบลิโพอีกสัก2 ขวดก็กำลังดีเลยพะยะค่ะ
ประทานโทษนะคะไม่ทราบว่าจะมาวาดภาพหรือว่ามาอัดภาพเหรอคะ
เนิบจังเลยนะมึงอะ
นี่มึงพูดได้เหรอเนี่ย
ได้ที่คนไม่ใช่ตุ๊กตา
ราชทูต แต่ว่าถ้าหากว่าจะสเก็ตภาพน่ะเราก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าเรายังไม่ได้เสวยพระกยาหารเช้าเลย
กระหม่อมฉันรบกวนเวลาไม่นานหรอกพะยะค่ะกระหม่อมฉันจะรีบวาดให้มากที่สุดแต่ว่าตอนนี้น่ะรีบจัดสถานที่ดีกว่าพะยะค่ะกระหม่อมฉันจะได้รีบวาดและจะได้รีบกลับแผ่นดินพม่าเหนือ
ยอมแล้วล่ะ
ทำตามอย่างที่เขาบอกก็แล้วกัน
ก็ได้แต่ว่าจะฉุดมีอะไรนี่ตะโกนเรียกกระหม่อมฉันมังสีจะเลยเดี๋ยวรออยู่ข้างนอกนี่แหละ
ได้เลย
เอาแต่งั้นเริ่มเฮ้ยไปกันมาให้เขาหน่อยไป
ได้กันมา
ไป
จะเป็นห่วงพระองค์เป็นพิเศษ
กันเจ้า
ไปกันเลยกันเลย
เรื่องมาที่มาหายเลยมา
เอาเลยอาไทย
มาไปเร็ว
เอาไปเร็ว
เนี่ยจะปิดติดแล้วเดี๋ยวจุฬาก่อนแล้วกัน
จุฬาอะไรวะ
จุฬาลงกรณ์
โอ้โห
มุกต้นตีนพันนี้ทำไมคิดไม่ได้
แม่งเล่นมุกนี้เงียบทั้งบางปะหันเลย
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผมจะเล่นมุกอะไรก็เรื่องของผมปะล่ะ
มุกมึงน่ะโง่ไง
อ้าวไอ้คุณพูดงี้ไม่ถูกนะเว้ยผมนี่ ไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ยผมเป็นแบบนักเรียนแบบพวกช่างกลพวกอะไรเงี้ยพวกชอบมีเรื่องอ่ะ
พวกชอบมีเรื่อง
ใช่